นี่ค่ะคุณผู้ชมมาอยู่บนเรือ Somerset นะคะ ซึ่งเป็นเรือของสหรัฐที่พามาร่วมฝึก Cobra Gold ในปีนี้ค่ะ เป็นเรือที่สามารถลำเลียงอากาศยานแล้วก็รถเกราะมาด้วยค่ะ
usssomerset lpd 25 เป็นเรืออู่ลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบกชั้นซานอันโตนิโอ ใช้เวลาเดินทาง 1 เดือนครึ่งจากสหรัฐมายังประเทศไทย โดยนำกำลังพลเข้าร่วมการฝึก Cobra Gold 2024 เป็นเรือรบที่มีสมรรถนะสูง มีขนาดความยาวประมาณ 200 เมตร กว้างประมาณ 30 เมตร ความสูงเทียบได้กับอาคาร 7 ชั้น ระหว่างขับน้ำ 25,000 ตัน สามารถบรรจุเต็มอัตราได้ประมาณ 1,200 คน อีกทั้งยังได้รับการออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการโดยอิสระ หรือเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังพร้อมปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก กองกำลังโจมตีรบนอกประเทศ หรือกองกำลังเฉพาะกิจร่วม เรือลำนี้สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้หลากหลาย อาทิ Super Stallion Seahawk Sea Knight เรือระบายพลขนาดใหญ่ 1 ลำ ยานเบาะอากาศหรือ LCAC อีก 2 ลำ มีอาวุธประจำเรือคือเครื่องยิง Rolling Airframe Missile ปืนกล .50 คาลิเบอร์ และปืนขนาด 30 มิลลิเมตร นอกจากนี้เรือยังมีขีดความสามารถทางการแพทย์ โดยมีพื้นที่คัดแยกผู้ป่วย ห้องผ่าตัด 2 ห้อง ห้อง ICU และหอผู้ป่วย 6 เตียง เตียงผู้ป่วย 24 เตียง ขณะเดียวกันยังมีห้องพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงความรำลึกถึงที่มาของชื่อเรือ โดยที่มาของชื่อเรือลำนี้มาจากเครื่องบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 93 ซึ่งมีเหตุการณ์ก่อการร้าย 911 ทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือช่วยกันขัดขวางไม่ให้เครื่องบินไปชนอาคารสำคัญ ด้วยการเบี่ยงจุดไปตกยังเหมืองถ่านหินซัมเมอร์เซตเคาน์ตี้ในแถบรัฐเพนซิลเวเนีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 40 คน จึงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเรือเพื่อระลึกถึงเหล่าผู้กล้าที่สละชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น โดยชิ้นส่วนของเครื่องบินดังกล่าวได้ถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเรือด้วย
และเรือลำนี้นะคะพิเศษตรงที่มีผู้การเรือเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็กำลังพลบางส่วนบนเรือลำนี้ก็เป็นผู้หญิงเช่นกันนี่ค่ะ
นาวาเอกหญิงมิเชลซีแบรนด์ผู้บังคับการเรือซอมเมอร์เซตบอกว่า เธอมีความภาคภูมิใจกับหน้าที่นี้ และไม่ได้มองเรื่องความเป็นหญิงชาย แต่คำนึงถึงหน้าที่ที่ต้องทำให้ดีที่สุด ที่สำคัญเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นผู้การเรือ แต่ยังมีทหารหญิงอีกหลายคนที่ได้รับตำแหน่งแบบนี้ ย้ายมาที่สะพานเดินเรือโดยปกติมักไม่ค่อยให้คนนอกบันทึกภาพ แต่รอบนี้สหรัฐก็อนุโลมให้ ที่สะพานเดินเรือนี้มีเก้าอี้สำหรับนั่งบัญชาการ 3 จุด เป็นของผู้บังคับการเรือ 2 จุด ถ้านั่งอยู่ด้านขวาของเรือจะดูการขึ้นลงของอากาศยาน การเทียบท่า การปฏิบัติการ การติดต่อประสานงานทั่วไปที่เป็นงานประจำวัน แต่ถ้านั่งตรงกลางของเรือจะดูเส้นทางเดินเรือและสั่งการบังคับเรือ ส่วนที่นั่งฝั่งซ้ายของเรือจะเป็นของผู้ช่วยในการบัญชาการเรือ การเยี่ยมชมเรือในครั้งนี้ของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เพื่อรับชมขีดความสามารถของเรือที่ทำหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐได้หลากหลายรูปแบบทั้งระบายพลปฏิบัติการพ้นทะเลสนับสนุนภารกิจทางทหารด้านกิจการพลเรือนการค้นหาและกู้ภัยการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติในต่างประเทศการขนส่งลำเลียงและเป็นเรือบัญชาการ นอกจากนี้ยังได้พานักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 1 เหล่าทหารเรือมาศึกษาและเพิ่มพูนองค์ความรู้ด้านต่างๆทั้งการเดินเรือการติดต่อสื่อสารการควบคุมอำนวยการการปฏิบัติการของกำลังพลในเรือและโครงสร้างการบังคับบัญชาของเรือ
มีโอกาสก็จะพานักเรียนชั้นปีหนึ่งมาลงเรือเขาด้วย เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถหาอ่านในหนังสือได้ มันไม่อยู่ในห้องเรียน มันคือการปฏิบัติจริง แล้วก็กองทัพหนึ่งที่เขาปฏิบัติจริงทั่วโลกก็คือกองทัพสหรัฐ นั้นก็การได้มาลงเรือจะได้ดูระบบต่างๆ ทั้งระบบที่เป็นความคิดของคน ระบบที่เป็นระบบอาวุธ ระบบที่มันเป็นตัวเชื่อมต่อสำคัญคืออุดมการณ์ของเขาเวลาคุย ประกายตาในตัวของนายทหารที่เขาอยู่บนเรือเขาภูมิใจในการเป็นทหารเรือ โดยเฉพาะน้องๆเราที่เป็นเหล่าทหารเรืออย่างไรบ้าง
รู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยครับที่ได้ขึ้นเรือของสหรัฐครับเนื่องจากอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของเรือสหรัฐนะครับมีความ ทันสมัยมากเลยครับทำให้เราสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับ การทำงานในอนาคตของเราต่อไปครับ
ครับสำหรับผมครับ การที่ เราได้ขึ้นมาบนเรือรบของสหรัฐเนี่ยครับเป็นโอกาสที่หาได้ยากและการที่เราได้ไปรู้จักกับ คนต่างประเทศเราก็จะได้แนวคิดของเขาแล้วก็ระบบการทำงานอะไรต่างๆครับ
เมื่อสิ้นสุดการฝึกคอบาโกแล้วเรือ Somerset จะออกเดินทางมุ่งหน้ามหาสมุทรอินเดียเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายต่อไป อัญชลี อริยกิจเจริญรายงาน